ยูจินโอเคโนฮึบฮึบฮึบโอ้ my god เออสวยมากเอา อุ้ยได้อยู่ เออตายสามสวยครับโอ้ยเหลือละสอง อยากเห็นพี่เล่น Overwatch อีกอะครับผมชอบช่วงที่พี่เล่น Overwatch มากๆเลยว้าว นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม gongza นะครับก็เป็นคอมเมนต์ที่ผมเจอมานะครับว่าเออผมอยากเห็นพี่เล่น Overwatch อีกนะครับเพราะว่าชอบช่วงที่พี่เล่น Overwatch มากซึ่งผมก็ช่วงนี้ก็อืมผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าเป็นผมแหละรอ Overwatch สองซึ่งมันยังไม่มาสักทีนะครับผมว่าน่าจะสองศูนย์เจ็ดเจ็ดพอดีอะ <laughs> ตามตามไซเบอร์พังไปเลย แล้วก็มีคนพิมพ์มาว่าพี่ทำคลิปสอนเล่นเกนจิหน่อยครับ What ทำไมครับผมเล่นเกนจิเก่งเหรอครับ ว้าว ขอกันมาดูคลิป เออไหนๆวันนี้จะเล่นละเดี๋ยวกดเกนจิมาดูเลย <laughs> ตื้อตื้อตื้อโอ้โหเป็นเสียงเพลงที่ผมไม่ได้ยินมานานมากก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับก็ที่ขอกันมาเนาะเกนจินะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนขอกันมาเยอะมากนะครับแบบพี่เล่นหน่อยเล่นอีกนะฮะเออ skin ที่ผมไม่ได้ปลดด้วยนะครับเออช่างมันไม่ได้ซีเรียสอะไรผมมี skin นี่เลยสองพันสิบแปดแปซิฟิกนี่ก็ภูมิใจละไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมทุกคนชอบขอกันนะฮะเออก็ขอมาก็เล่นหน่อยแล้วกันนะครับก็ไม่ได้เล่นเกนจินานเหมือนกันเนาะคลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปไปก็ไม่ได้เล่นเกนจินะครับอืม ครับก็เล่นหน่อยแล้วกันนะก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับถ้าเกิดอยากให้เล่นอีกก็ขอกันมาเยอะนะครับผมไว้จะทำคลิปมาให้ดูกันเนาะ นานๆทีทำให้ดูกันบ้างเกมนี้นะผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดถึงกันสำหรับ Overwatch ครับซึ่งผมคิดถึงนะแค่ว่า ไม่รู้เล่นอะไรแล้ว แค่ <laughs> นั้นเอง <laughs> Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ Traveling to Route หกสิบหก Watch Match Time สิบหกนาที อะไรครับเนี่ย เอ้าเข้ามาจะแพ้ <laughs> อะไรครับ ผมเพิ่งหยิบเกนจิมาเพื่อนเออเออ เออ ไม่เอาไม่เอา เออเออได้ตัวหนึ่ง เออ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยผมเพิ่งเข้าเกมมา สุดยอดไปเลยครับ Overwatch Welcome to Oasis ไม่เอาแบบเกมที่แล้วนะไม่เอานะเข้ามาแล้วจบเนี่ยอ่า เยี่ยมครับผมเยี่ยมครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนต่างแบบ ชอบเนาะผมว่าเก็นจิเป็นตัวละครที่ด้วยความที่มันอยู่ใน cinematic อะผมว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบมันเยอะครับเพราะว่าแบบเฮ้ยมันมันเท่นะฮะที่มากับฮันโซด้วยนะครับเออ Let's go ซึ่งเก็นจิก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมแบบเรียกว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ aim เป็นหลักขนาดนั้นหรือว่าใช้ได้แต่ว่ามันต้องแบบเป็นการยิงเผื่อเออซึ่งผมก็อาจจะโอ้โหเจอตัวดีซะด้วย อุ้ย ชอบเลยชอบเลยเนี่ยอย่างเงี้ยชอบเลย มีเออโอ้โห สวยเพื่อนโอ้ย เออเออเออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮุกวงใน โอเค โอ้ อุ้ยอุ้ยเกือบเอาจ้าจ้าอ้าวเรียกว่าอุ้ยเกือบตายเอาตายจริง <laughs> เอ็กโคเนี่ยเป็นตัวนึงที่ผมชอบเล่นนะผมว่าสนุกดี บินสนุกดี เพิ่งเห็นว่าตี้เราเล่นนี่ด้วยครับท่านพี่ของเราฮันโซ แม่คลิปหน้าฮันโซไหมเออผมมีใครอยากดูคอมเมนต์กันมาได้นะครับคิดถึงเหมือนกันนะฮันโซเป็นตัวที่ผมชอบเล่นมาก <laughs> ชอบตั้งแต่แบบเกตโตแอโร่นะครับ โอเคแล้วเพื่อน ฝั่งนู้นเล่นสองโล่เลยเหรอ อ่าไม่โดน จะตายนะจะตายนะ เออ ปัดกลับไปเพื่อนปัดกลับไปปัดกลับไป เออ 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 เออสวยอยู่เพื่อน สวยครับ ตายไหมเพื่อนไม่ตาย เออ เออตายโอ้ยเย้ยกลับก่อนสุดยอดโหเล่นยากเหลือเกิน <laughs> เล่นทีนี่เป็นหนึ่งตัวละครที่แบบเล่นแล้วแบบลุ้นนะลุ้นว่าจะรอดไหมนะเออปัดกลับไปเอาแล้วผมจะปัดฮิวกลับไปให้มันทำไมวะ <laughs> มามายิงมาก่อน ยิงมาก่อนเป็นหนึ่งตัวที่ยิงมาก่อนเดี๋ยวก็โดนแหละเออยิงมาก่อนนั่นแหละฮะบอกแล้วยิงมาเดี๋ยวก็โดนเองอ่ะ เอาผมจะโดดหนีโดนเฉยเลย ยูจินโนเครโนเครเอาโดนใครวะ เออ เออ เออมาเยี่ยมโอ้ เกือบตายเพื่อน ได้อยู่ อ่าฮะมา อุ้ยไม่เอา อุ้ยสวยโอ้โหสวยมากช็อตนี้สวยมาก ทีมดีทีมผมทีมผมดี เมอร์ซี่ แล้วก็คอนซูมอยู่ไปแล้วสวยไหมได้อยู่ครับ เพื่อนชุบด้วยอาริกาโตโอ้โหเมอร์ซี่เล่นอย่างดี เมอร์ซี่เล่นอย่างดี ตายดิตายครับโอ้โหสวยงาม ทีมคิว เดี๋ยวนะทำไมทำทำไมไฟไฟ ไฟไฟมันพุ่งมาข้างหน้างั้นนะเกจิ <laughs> ไปลุยกันต่อจริงๆเล่นเกมนี้นะครับคุณจะเล่นดีได้ ก็ต่อเมื่อ ทีมของคุณเล่นกันดีครับจริงๆเออถ้าแบบแต่สมมติผมแบบเล่นเก่งขนาดไหนอะไรขนาดไหนอะแต่ถ้าแบบทีมไม่ support อะ ก็จบปะครับแม่ผมบอกเลยโอ้มี โอ้โยนโยนโยนสูงมาหน่อยโยนสูงมาหน่อย สองโล่เลยเหรอ โอ้โดนระเบิดอีก สองโล่เลยเหรอเพื่อน โอเค อ่าปาดกลับด้วยสวยครับเอาเพื่อนเอาเพื่อนเราตายนี่หว่า โอ๊ยโดนเฉยโดนเฉยอุ้ยได้อยู่ เหลือเราเหลือเหลือแท้งเดียวแท้งเดียวแท้งเดียว เออเออเออไม่โดน ไม่โดนเออถอยหลังมาเจ้าเลือดเก็บไม่ทัน อุ้ยเกือบตายแล้วนะอ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> ก็เลยบอกอุ้ยเกือบตายแล้วล่ะเออโอเคตายเลยเยี่ยมครับ เฮ้ยตายสองแล้วว่ะตายสองแล้วว่ะซับไปแล้วว่ะ ลุยดิครับรออะไรล่ะครับอย่างนั้นอ่ะ ไปเลยครับไปเลยไปอือ อ่าตายสวยครับเอาเพื่อนที่เมทเลยเหรอ ฮะ ฮีโร่เนี่ย <laughs> เอ้าเพื่อน อัลติเมทจะมาแล้วอัลติเมทจะมาแล้ว มาเลย อุ้ยไม่โดนเงี้ยเกือบตายแล้วน่ะแอดเกือบกลับบ้านแล้วน่ะ แต่มันก็กลับบ้านจริงนะกลับบ้านไปเติมเลือด <laughs> มามา เออมาเออ Let the dragon consume you ไปแล้วครับ ฮึบฮึบอ้าว เออตายสองเอออ้าวโดนด้วยเหรออ้าวก๊อปก๊อปใครก๊อปท่านพี่เหรอวะก๊อปท่านพี่เหรอวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เอออู้แป๊บนึงแป๊บนึงตามก่อน เอออุ้ยมันหนีก่อนแล้ว อ้าวอ้าวอ้าวอะไรวะอ้าว report เซนอ้าวทำไมอ่ะอุ๋งอุ๋งก็ทำไมอ่ะอุ๋งอ่ะอุ๋งไม่ออกมาจากห้องอ่ะครับ เอาอะไรเนี่ย เอา มีคนไม่ออกจากห้องเหรอครับใช่ไหม ผมว่าใช่ เออ เออ ขอปัดขอปัดขอปัดนี่ปัดอืม ยิงมาครับยิงไป ยิงจากด้านหลังไปนั่นนั่นแหละ เพื่อนเราบอกต้องเน้นยิงด้านหลังมาครับ โอเคยิงมาครับยิงไปโอ้ไฟไหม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 ้ บ๊อบว่ะ หนีก่อน อุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเพื่อน หัวฮอกว่ะ สวยอยู่ ปัดกลับไปหาบ๊อบปัดกัดปัดปัดปัดอืม จะตายนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นเพื่อนชุบเพื่อนชุบป่ะชุบใครอะ ฮีโร่ธรรมดานี่หรือ ultimate เฉยๆ อุ้ยมา <laughs> ultimate ยิงเลยดีกว่า <laughs> เรียกว่าการชุบมันคงเป็นเรื่องที่ง่ายเกินไป นะครับยิงเลยดีกว่านะครับผมทำไมเซนไม่ออกมาเหรอเซนอาจจะเข้าน้ำหรือเปล่านะ <laughs> น่าจะชนะแหละครับ ว้าว ทีมดีจะจัดเลย อือ อือหัวเตะ Welcome to Rialto ครับผมมาลุยกันต่อเกนจิ นี่เป็นฝั่ง Defense นะครับผม แต่พอมาดูไฟมันไปข้างหลังไม่ใช่เหรอ เออทำไมเกมนั้นไฟไปไฟไปข้างหน้าวะ <laughs> ถ้าใครแบบพี่ไม่เห็นเล่นเกนจิเก่งก็ผมไม่ได้บอกว่าผมเล่นเก่งเลย ผมเล่นได้แค่นี้แหละครับ เกนจิ วิโดว่ะ วิโดเมเกอร์ อุ้ย เอาให้ตายครับอย่างเงี้ยอย่าให้รอด โอเค สวยครับได้แหละ เออ ไม่ตาย ตายอยู่สวยครับเยี่ยมครับผม เออ ไปเลยครับผมโอ้ใจเอาเจ็บแม่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขอโทษครับใจร้อนไปหน่อย <laughs> เออเออมายิงมา ยิงมา ไม่ไม่ไม่โอ้อันนี้อันนี้อันนี้กันไม่ได้ เออยิงมาก่อนยิงมาก่อนเดี๋ยวก็โดนนั่นแหละมา เออเออนั่นแหละตอดไว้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 เย้ยเย้ย ตอดไว้ตอดไว้อ้าวเพื่อนตายไปแล้ว โอ้ โอ้โอ้โห ไม่เอาโอ้ เอากับเซิร์ฟไปครับแต่ติดครับ ติดครับก็เอาให้ตายดิครับรออะไรล่ะ ชุบเปล่า อ่ะเอาโดฮะ อ่ะ โอ้โหไม่ไหวมั้งแป๊บนึงกลับก่อนกลับก่อน เออ โอ้มันจะตายแล้วน่ะโอ้ผมคงต้องตายผมคงต้องตาย ลงน้ำดีกว่าเอาไม่ลงฮะนั่งในเรือดีกว่า ข้างบนข้างบน เออ เออมาโอ้อะไรวะเนี่ยอยู่ไหนวะเอาเอาวุ่นวายวุ่นวายเหลือเกิน ตายอ่ะผมว่ามีตายมีตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ยูจินนะครับเอาเลยดิครับ รออะไรล่ะครับหมดยังอ่ะ เอาเหลือแค่ดีตัวเดียวโอเค เยี่ยมครับผมขอบคุณครับ <laughs> นี่ต้องฆ่าตายต้องกดอีโมด เพื่ออะไรวะ อ้าวว้าจะจะปัดกลับเพื่อนดูด
Personne n'échappe à mon regard.
บีไฮอยู่เย้ย โยนมาตอนที่มีดิโยนมาตอนที่มี มีปัดดิ เออตายซะเพื่อนไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องโอเค ไปเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า เออเออ ตายเลยครับอ้อเรียบร้อยสวยอยู่มามีฮีนมา มาวัดกับเกนจิป่ะล่ะ เออมา ไปครับกลับก่อนครับฮึบปึ๊บมากลับแล้วโง่ไงล่ะเออถ้าไม่ไม่มีเพื่อนมาช่วยที่ผมตายไปแล้ว เย้ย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 เลยรอดรอด เฮ้ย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  โอ๊ตอ้าวนึกว่าจะรอด เออเกนจิมาอ้อมหลังเรา มันอ้อมสนุกเลยล่ะครับโอ้โห กลับก่อนดีกว่านะครับโอ้กลับก่อนครับ เอาดิครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับคราวนี้โอ้บอกเอาเลยครับแต่ไม่ไหวครับเยอะมาก โอ้โห โดนกันหมดเลยตรงนี้ แล้วเพื่อจะยกอย่างนี้เลยครับโอ้ เข้าเพโลดใหม่แล้ว ยิงมาก่อนเออเออ เออมา เออมีมีการกด ชิงบังชุ่งชุหลายบาทแล้วก็ตายครับผมสุดยอดไปเลยครับ เพื่อเราจะเน้นเป็นแฟรงค์ทีมแล้วปะเนี่ย เอ๊ยิงมาก่อนอันนี้เป็นมาแล้ว อันนี้เป็นมาพอดีแล้วนะ ยูจินโอเคโนฮึบฮึบฮึบโอ้ my god เออสวยมากเอา อุ้ยได้อยู่ เออตายสามสวยครับโอ้ยเหลือละสอง โอ้ ยิงมาก่อน <laughs> เหลือละสองครับเกือบตาย เฮ้อโชคดีครับเมื่อกี้รอดครับ ยิงมาก่อนอ่ะยิงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะเออ ชาวมงระยาเอาไฟกลับไปเพื่อนนั่นแหละ อุ้ยไม่เอา อุ้ยข้างบนข้างบน รอฮิวไปรอฮิวไป อุ้ยเต็มหัว เออมามา โอ้ใจเย็นใจเย็น วูฮอกว่ะเพื่อนเราวูฮอกไปแล้ว Hammer down Hammer down ได้ได้อยู่ครับ เออปาดก่อน โอ้ยโอ้โหเลือดหืม กาปิตันเซิร์กเจออย่างนี้เราก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันครับโดนในนี่ไปฮะ โดนกาปิตันเซิร์กในจุดที่แคบมากๆครับโอ้ไม่ไหวเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ damage ทองเกนจินี่เป็นอะไรที่แบบผมภูมิใจมากเพราะมันยากครับ <laughs> ยากสำหรับผมนี่แหละ โอ้โอ้เพื่อนใจเย็น สวยครับเย้ย โอเค ไม่เอาฟ้าผมกำลัง reload พอดีอีก โอเค เออ เออตาย ยูจินนี่ครับเออ เออตายซะเพื่อน เออหมดโอเคโหสุดยอดทีมดีทีมดี ทีมดี ทีมดี <laughs> เออโอเค คือบางจังหวะถ้าแบบมุมมันดีมันก็จะได้ ultimate ดีๆครับคือถ้าเปิดไม่ดีก็คือไม่ดีเลยนะเกมนี้ เพราะผมก็เป็นบ่อยครับ <laughs> ยิงมาก่อนยิงมาก่อน ยิงมาก่อนยิงมาก่อน ไม่เอาไม่เอาไฟกลับไปเย้ยไม่เอาไม่เอา อ่า มาฟิล deploy ครับ สวยครับได้ตรงด้วยนะถือว่าโอเคอยู่ ไม่เอาเพื่อนไม่เอาเออไม่เอาเออ อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่ามา สวยครับ ไปอย่าอย่าปัดก่อน เออตายสวยครับ เยี่ยมเลยเฮ้ยทีเรามาโหดตอนหลังว่ะ อุ้ยอะไรวะน่ะ อุ้ยแม่นซะด้วย ยังไม่ high noon เลยนั่นน่ะ ยังไม่ high noon เลยนะ เออยังไม่ high time เดดไอยังไม่ออกนะฮะ เก็บไว้อยู่ อุ้ยตัดไม่โดนอ่ะอ้าแล้วผมปัดพอดีปุ๊บอันนี้พอดีเลยนะ ยิงแม่นซะด้วยฮะสุดยอดครับ สวยครับเมอร์ซี่ตายฮะถือว่าโอเคอยู่ เออ โอ้กลับไม่ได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 ้เยอะเหลือละแปด <coughs> มันยูจินแล้วอืมบูททัน เยอะเฮ้ยโอ้โหเอากันตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่งขอบคุณครับ เราต้องมากัน point ตรงนี้แล้ว เออยิงมาก่อนโอ้ยโอ้โหนี่ก็แม่นจังเลย เออโอ้ยโอ้ยไม่ไหวยูจินนี่ครับรออะไรล่ะครับ เออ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 โอ้โหไม่ไหวมันยังถึก กาวดอนเซิร์กไปโอ้ยไม่ไหวมั้ง ไปได้เหรอเดี๋ยวนะ มันกดหนีได้ด้วยเหรอโอ้ hammer down ครับโอ้ยเอาทุกอย่างแป๊บนึงนะเพื่อนผมกำลังไป โอ้เมื่อกี้ ultimate ไปพลาดเลยครับ โอ้แต่ยังกันได้อยู่ฮะยังกันได้อยู่ ยังกันได้อยู่กันได้อยู่กันแต่สวยครับผมสามสิบแปดนาทีสุดท้ายครับตอนนี้ I'm on fire ตายไปดิเพื่อน ไม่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  ท่านพี่ ท่านอย่ามาหือกับผม นะ อ่าท่านพี่ท่านพี่ไม่ใช่ดาวกระจาย มันท่านพี่ใช้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปเลยท่านพี่โอเคยิงมาก่อน ยิงมาก่อน โอเค ultimate มาแล้ว ultimate เอ้ยไม่ได้มาดิ ultimate ครึ่งแล้วฮะ อ๋อมี ultimate ของซิกมาอยู่ฮะ ยิงมาเรียบร้อยโอเคเล็งอยู่ตั้งนาน โอ <laughs> เค เย้ยสวยครับโยนมาดิครับอ้าวโดน เออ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 โอ้อย่า อย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่า สวยหมดหมดแล้วล่ะหมดแล้วโอเคหมดแล้ว เฮ้อ เรียบร้อยครับ เป็นเกมที่เดือดมากๆสุดยอดครับผม โคตรดุเดือดครับ ว้าวได้ Player of the Game ปะ คิดว่าได้ไหมไม่ผมไม่น่าได้หรือว่าได้วะ ไม่ได้ <laughs> เออได้ช็อตสวยๆแล้วถือว่าสบายใจ เออเป็นช็อตที่ผม ultimate ด้วยนะ อ๋อสุดยอดครับ สุดยอดจัดๆเลยครับผมเป็นสิบนาทีที่โคตรเดือดครับ <laughs> Dragon Blade ไปเก้า kill โอเคนะครับผมวันนี้ก็มานี้แล้วกันนะก็ที่ขอกันมาเนาะอยากให้เล่นเกนจินะครับก็หยิบมาเล่นกันแล้วซึ่งจริงผมว่ามันเป็นตัวละครคือเกมเนี้ยผมว่ายังไง ความเป็นทีมก็สำคัญที่สุดนะซึ่งผมอาจจะเล่นตัวนี้ไม่เก่งแต่ว่า ถ้าทีม support ดีก็ทำให้เราเนี่ยเล่นตัวนี้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าคลิปหน้าอยากดูอีกสำหรับ Overwatch นะครับก็ขอมาได้อยากดูตัวอะไรไว้ว่างๆจะกลับมาเล่นให้ดูกันบ้างนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันครับ <laughs> เกนจิเต้นอย่างสนุกสนานเลยไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ